สวัสดีค่ะ หนูเล็กก่าก๊านะคะ วันนี้มีของมาแนะนำแม่ๆด้วยล่ะค่ะ จะบอกว่าน้องวินเนี่ยตอนนี้จะสองขวบแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเริ่มโตแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องวางแผนแล้วว่าจะนอนกับแม่ต่อไปน่าจะไม่ได้แล้ว ก็อาจจะต้องหาที่นอนให้เขาใหม่นะคะ แต่ บังเอิญคือน้องวินเนี่ยเป็นเด็กที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่เนี่ยหาข้อมูลมาเยอะมาก คือหามาแบบครึ่งปีแล้วนะ หาว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับน้องวิน แบบไหนถึงจะไม่แพ้ แบบไหนถึงนอนแล้วจะไม่คันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หามาแบบเกือบครึ่งปีแล้ว จนมาเจอนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมนิ่มมากแล้วสวยมากเลยอ่ะ น้องวินต้องชอบแน่ๆ ยี่ห้อก็คือ Dunlopillo นะคะ ดีใจมากที่แบบเออเขามาส่งแต่เช้าเลยนะวันนี้ รู้สึกว่าโหมาเห็นแล้วว้าวมาก ว้าวกว่าในที่แบบเขารีวิวอีกอ่ะ ตัวจริงบอกเลยว่าสวยมาก หนูเล็กนะคะ <laughs> ก่อนอื่นหนูเล็กต้องบอกก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงต้องเลือกที่นอนของ Dunlopillo รุ่นนี้เลย Excellency นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาเป็นยางพาราประกบคู่กับโฟมวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะช่วย support หลังของเราได้ดีมากๆ ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้สูงอายุนอนแล้วไม่ปวดหลังแน่นอน ตรงนี้แหละที่หนูเล็กแบบมั่นใจแล้วก็ไว้ใจเขาเลยนะคะ กะเอ
เอาทำอะไรอยู่เนี่ย
เซอร์ไพรส์
โอ้นี่ที่นอนใหม่ไง
ใช่ที่เราดูรีวิวกันอะ
อันนี้นะ
อืม
โอ้
นิ่มมากอ้วน
เพิ่งมาเหรอ
ใช่
นี่นี่นี่มาจากไหนเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่านำเข้ามาจากประเทศอังกฤษเลยนะ
โอ้นี่ของนอกเลยเหรอ
ใช่ ถ้าหาคนนอนปุ๊บนี่คือพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะ
เอาจริงดิ
จริง
เอานอนลองนอนดูลองนอนดู
Good morning <laughs> everybody thank you and you
เอาขึ้นขึ้นลุกลุกขึ้นลุก
นี่แหละ เฮ้ย ไอ้อ้วนพูดได้จริงอะจริงลองดู
จริงดิ กดเอาต้นอ้นอ้นโอ้ย
กล้องอยู่ทางโน้น กล้องอยู่ทางโน้น จะบอกว่าตรงที่ว้าวมากเลยนะ
ยังไง
ที่ว้าวและที่สั่งเลยนะตัดสินใจสั่งได้เลยก็คือเวลาลูกนอนหลับ
อ่า อ๋อ
แล้วเราจะลุกขึ้น หรือว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆอันแน่อันแน่
แล้ว กิจกรรมอะไร
วินไม่รู้สึกเลย
ทำไมอ่ะ
วินจะนอนแบบว่าไม่สะท้านสะเทือน
อ๋อเหมือนกับว่าวินนอนนี้แล้วเราจะลุกใช่ไหม
ใช่อ้าวอย่างเช่น
ผมมัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวอ้วนอ้าวเรากระโดดเลยนะ
ไม่หักนะ
ไม่หัก one two and three
โอ้หักแล้วอะ
อะไรหัก
กระดูกเนี่ยหักแล้ว โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม เนี่ยรู้สึกไหม
เฮ้ยกระโดดแล้วเหรอ
เออโดนแล้วสิ
ไม่รู้สึกเลยอะ
จริงดิรู้สึกไหม
เอาจริงไม่รู้สึกเลยนะคะทุกคน
รู้สึกไหม
ไม่รู้สึก
รู้สึกไหม
อุ้ย อันนี้แสบๆ
รู้สึกเลย
เฮ้ย ไม่รู้สึกจริงอะ
ใช่ไหม
โอ้
ใช่ไหมรู้สึกยังไง
ไม่รู้สึก อันนี้แหละที่ว้าวอะเห็นไหมล่ะ คือนี่นั่งแบบไม่รู้สึกเลยนะ นอนไม่รู้สึกเลยอะเออ นี่แหละ เราถึงไว้ใจ Dunlopillo